เวนดี้คือเจ้าหญิงตัวน้อยๆของเรา เธอจะได้ของเล่นทุกๆอย่างในโลกใบนี้เลย โห ยูนิคอร์นน่ารักจังเลย นี่ลูกโตแล้วนะ นี่สำหรับน้องต่างหากเล่า อ๋อ เด็กน้อยของแม่ ลูกรักจ๋าแม่มีข่าวดีจะมาบอกแน่
หืม
ลูกมีน้องสาวแล้วนะ นี่คือเวนดี้จ้ะ ต่อแต่นี้ไปเธอจะเข้ามาอยู่กับเราจ้ะ อะไรนะคะแม่ยายเด็กนี่เป็นปีศาจร้ายชัดๆ
What?
อย่ามาแตะตัวฉันนะ พี่ขา ว่าไงคะ ว้าว เด็กๆเข้ากันได้ดีแล้วล่ะ แม่ขา หนูอยากจะกินซีเรียลอันนี้ค่ะ ไม่ได้นะจ๊ะลูกรัก งั้นหนูขอคุกกี้ก็แล้วกันค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ งั้นหนูจะอาละวาดแล้วนะคะ หนูอยากจะกินขนม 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 เงียบๆสิลูก ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ซื้อซีเรียลให้ก็ได้จ้ะ แล้วเราก็คุกกี้ด้วย หยุดร้องสักทีเถอะนะนะนะฮะโอเค ฉันก็ทำได้เหมือนกันเลยนะ หนูขอมันฝรั่งทอดกรอบได้ไหมคะ ไม่ได้จ้ะลูก แม่ไม่มีเงินแล้วอ่ะ งั้นหนูจะอาละวาดบ้างแล้วนะคะ หนูอยากจะได้มันฝรั่ง หนูอยากได้มันฝรั่ง หนูอยากจะได้มันฝรั่ง หนูอยากจะได้มันฝรั่ง เป็นอะไรของเขากันล่ะเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่าฮะ เออ สงสัยจะเป็นบ้าไปแล้วหรอมั้งเนี่ย เงาไม่ได้ผลแฮะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ แอดลี่ลูกแม่ นี่คือการ์ดอวยพรวันเกิดของพี่ค่ะ ขอบคุณนะ อืม น่ารักจัง
หืม
เป่าเทียนแล้วก็อธิษฐานเลยสิลูกรัก หนูขอคิดก่อนนะคะ
Hmm.
โถพี่ พี่นี่ก็คิดมากเกินไปแล้วนะคะเนี่ย อะไรนะ อุ๊บอุ๊โอย นี่เธอมาขโมยซีนของฉันอีกแล้วนะยีตัวร้าย <laughs> ตลกชะมัดเลย เราคงจำวันนี้ไปอีกนานแสนนานเลยล่ะลูกเอ้ย พี่ส่งโทรศัพท์มาหน่อยสิคะ หนูอยากจะใช้จริงๆนะคะพี่ ไม่ให้ เด็กๆ แม่เอาคุกกี้มาให้จ้า กินให้เยอะๆเลยนะ เอ๊ะ จะกินอันไหนก่อนดีนะ ให้นี่ยายเวนดี้ นี่เธอกินหมดแล้วเหรอ ขอคุกกี้หน่อยได้เปล่าคะ ไม่ให้ นี่ แบ่งน้องกินหน่อยสิลูกรัก อ่าๆเดี๋ยวท้องแตกตายก่อนก็แล้วกัน ต่อไปนี้ห้ามกินของหวานแล้วนะครับ เพราะว่าลูกของคุณมีอาการแพ้ขนมครับ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะคุณหมอ เป็นไงล่ะ กินเยอะไปมันก็เป็นแบบนี้แหละยายน้อง พี่แอลลี่ค่ะ ตื่นได้แล้วค่ะ ต่อไปเราออกไปเดินเล่นกันค่ะ เฮ้ย แย่แล้วสิ สายแล้วสายแล้ว ค่ะค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปถึงแล้วค่ะ พี่แอลลี่ค่ะ พาหนูไปด้วยคนสิคะ บอกว่าไม่ได้ไง อีกไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะ แป๊บหนึ่ง นี่ยายแอดลี่ พาน้องไปด้วยคนสิ แม่ว่าไปด้วยกันสนุกสนานดีออก โห แม่ก็ที่รักขาเรามาจุ๊บๆกันดีไหมคะ เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยเยเวนดี้หนูหนูก็รักพี่เหมือนกันนี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิคอลีนอย่าเพิ่งไปค่ะ โหว่าสอบตกอีกแล้วอ่ะได้เกรด F เลยดูสิ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเวนดี้ทำไมสอบได้คะแนนแย่ขนาดนี้ล่ะลูกเอ้ย สมน้ำหน้ากันละหัวโจกพี่เจเด็กบ้าโถโถโถลูกรักอย่าร้องไห้เลยนะจ๊ะดูสิว่าพ่อมีอะไรมาให้ช็อกโกแลตของโปรดของลูกไงข้อนี้น่าจะเป็น B นะเออแน่ใจเหรอคะเดี๋ยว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 แล้วพวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยฮะเราเป็นทีมช่วยเหลือเวนดี้ครับพ่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเองล่ะครับอย่าห่วงเลย ช้อปปิ้งกับแม่อีกแล้วล่ะล่ะเอาล่ะจ้ะลูกรักเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วเข้าแม่จะซื้อทุกๆอย่างให้ลูกยังได้เลยนะเนี่ยลูกแม่สวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลยจ้าเฮนี่แอลลี่ลูกว่าแม่ควรจะซื้ออะไรให้กับเวนดี้ดีหรอทั้งสองตัวเลยเหรอเออแม่ก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันแหละขอบใจมากนะลูกดิฉันจ่ายเป็นเงินสดค่ะ ทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เชอะมีแต่ของยายเวนดี้ทั้งนั้นเลย ดิฉันขอซื้อเสื้อตัวนี้หน่อยค่ะเออขอโทษทีนะคะคุณลูกค้าร้านของเราปิดแล้วค่ะ อ้าวว่าไงแอดลี่วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างเหรอลูกฮะแม่ขาหนูสอบได้คะแนนเต็มเลยค่ะหนูยังได้ใบประกาศนียบัตรของเบสบอลแล้วก็เหรียญรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะว้าวแม่ปลื้มใจในตัวลูกจริงๆเลยลูกรักแม่ขาดูนี่สิคะหนูพับเครื่องบินกระดาษด้วยแหละนี่ค่ะหนูให้แม่ค่ะอุ้ยเก่งจังเลยลูกรักนี่เลยเหรียญรางวัลสำหรับโอริกามินะจ๊ะลูกเป็นแชมเปี้ยนของแม่นะรู้ไหม แต่แต่แม่คะ นี่แบ่งกับน้องหน่อยไม่ได้หรือยังไงฮะน้องน่ะเก่งจะตายไปดูสิ เออฉันกับคอลีนจบกันแล้วพี่ร้องไห้ทำไมกันเนี่ยอ๋อเป็นเพราะแฟนของพี่นี่เองฮัลโหลพี่คอลีนขาหนูขอคุยอะไรหน่อยนะคะ พี่ก้มลงมาหน่อยสิจัดทรงผมนิดนึงก่อนอ่ะพี่ดูดีแล้วล่ะ โอ้ยอยากจะบอกว่าฉันดีใจจังที่เธอมาอ้าวแปะมือกันหน่อยเวนดี้ขอให้สนุกนะคะพี่ เด็กๆเอ้าโอ๊ยเท้าฉันเลโก้เต็มพื้นอีกแล้ว รีบมาเก็บกันทั้งคู่เลย ไม่ค่ะแม่นั่นมันของเล่นของยายเวนดี้นะคะ ไม่ไม่ใช่นะคะแม่มันคือของพี่แอลลี่ต่างหากล่ะแม่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละแม่จะคืนรีโมทกับ controller ให้หลังจากที่ลูกๆเก็บข้าวเก็บของทุกๆอย่างหมดแล้วค่ะแม่ก็ได้ค่ะ พี่ขา มาเล่นแต่งหน้ากันดีกว่านะคะนะคะอุ้ยไม่เอาด้วยหรอกนะนะนะคะพี่นะนะ ก็บอกว่าไม่ไงขอหนูแต่งหน้าพี่หน่อยสิได้ป้านะนะก็ได้โอ้ยอย่าเด็กขี้ตื้อเอ้ยไปลงมือกันว้าวหนูชอบผมเปียจังเลยค่ะพี่ที่นี่ก็ถึงเวลาแต่งหน้าของพี่แล้วนะ ก็ได้ มากันแล้วมากันแล้วสองพี่น้องที่มีสไตล์กิ๊บเก๋ที่สุดในโลกเวนดี้ทำผมทรงใหม่ส่วนแอดลี่ก็แต่งหน้าแบบใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม ว้าวว้าวว้าวสองพี่น้องคู่นั้นสวยจึ้งสะพรึงสุดๆเลยอะสวยสุดติ่งกระดิ่งแมว
หืม หืม
นี่แกไม่มีวันเดาได้เลยล่ะเอ๊ะเมื่อกี้มันอะไรกันอะแต่ก็ช่างมันเถอะเนอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยหนูออกไปนะคะพี่พี่ใครก็ได้ได้ยินหนูหรือเปล่าคะเอ๊ะเสียงยายเวนดี้เหรอ
หืม
<laughs> อยู่ในนั้นก็ดีแล้วล่ะ
หืม
<laughs> แต่ว่านะมีอยู่ครั้งหนึ่งเธอก็เอาผ้าขนหนูมาให้นี่
Oh, yes.
อุ๊ยแต่ที่จริงเธอแกล้งฉันต่างหาก เชออยู่ในนั้นต่อไปเถอะยายเวนดี้นี่ยายแอดลี่อย่าทิ้งน้องไว้แบบนั้นนะค่ะแม่ก็ได้ค่ะออกมาช้าจะตัวเล็กเธอเป็นอิสระแล้วนะ ลูกรักทำไมสภาพห้องถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเฮ้รีบทำความสะอาดสะอ้านเดี๋ยวนี้เลยนะหนูไม่อยากทำค่ะแม่แม่ก็ทำเองสิคะถ้าหากว่ารำคาญนักหนาก็ก็ได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันมาถ่ายวิดีโอ TikTok เวลาที่ลูกทำความสะอาดสะอ้านห้องอย่างรวดเร็วกันดีกว่า เฮ้ยการเป็น TikToker นี่ยากจังแม่ขาหนูทำความสะอาดสะอ้านหมดแล้วค่ะดีมากจ้ะลูกเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวแม่จะกดไลค์รัวๆให้ลูกเลยนะจ๊ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ขาอธิษฐานได้เลยค่ะขอบใจมากจ้ะลูกรักนี่ค่ะของขวัญค่ะแม่คืออะไรกันเนี่ยฮะ
หืม Wow.
โห สร้อยคอสวยจังเลยลูกคงจะแพงน่าดูเลยนะเนี่ยใช่ปะฮะ
หืม
อะไรเหรอลูกสุขสันต์วันเกิดค่ะแม่หนูวาดรูปมาให้แม่ด้วยแหละดูสิคะโหเวนดี้ไหนๆขอแม่ดูหน่อยสินี่เป็นของขวัญที่เยี่ยมที่สุดในโลกเลยนะเนี่ยขอบใจมากจ้ะอืมลูกแม่นี่ช่างน่ารักน่าชังจังเลยเดี๋ยวแม่จะเอาไปแขวนเดี๋ยวนี้แหละถอยออกไปเลยนะอาซี่ของขวัญของเวนดี้จะมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วเฮ้
Hmm.
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันไปเลยอีกประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วจะไปไหนฮะก่อนจะไปทำความสะอาดสะอ้านห้องสก่อนให้ไวเลยเร็วๆฉันคงอยู่ในนี้อีกนานแน่เลย รีบทำความสะอาดสะอ้านเร็วเข้ายัดทุกๆอย่างใส่เข้าไปในตู้ให้หมดทาดาเรียบร้อย สึนามิถล่มแอดลี่อย่างนี้เหรอเรียกว่าทำความสะอาดสะอ้านนะ โอ้โรงเรียนน่าเบื่อจังเลยถ่ายคลิปลง TikTok อันใหม่ดีกว่า เวนดี้ เสียเวลามาไร้สาระกับ TikTok อีกแล้วนะลูก ไปไปไปทำการบ้านซะเร็วๆ แม่ก็ TikTok เป็นเพื่อนสนิทของหนูนะคะ เวนดี้ เราเป็นพี่น้องกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่จะสอนทุกๆอย่างที่พี่รู้ให้กับน้องเอง เด็กๆจ๊ะจ๋าเรามีน้องใหม่ป้ายแดงมาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะจ๊ะ
หืม What?
อ่า น้องสาวคนใหม่เหรอคะเนี่ย นี่อย่าแตะต้องนะ แม่แน่ใจว่าลูกๆจะต้องเข้ากันได้ดีแน่ๆเลย
หืม
หา อะไรกันเนี่ย ปัญหาเดียวกันทำให้คนใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ